อยุธยาของเราเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะ
ใช่ครับ
และที่สำคัญเนี่ย ไม่ได้มีแค่โบราณสถาน ของดีเมืองอยุธยาเนี่ย ยังมีเยอะแยะมากมายให้คุณได้เรียนรู้และก็ได้ไปสัมผัสด้วย
จริงเหรอครับ
จริง อยากลองไหมล่ะ ตามมาสิครับ ก็มาดิครับ มาเลย
เนี่ยเหรอของดีของอยุธยา
ใช่ เนี่ยแหละ วัดราชบูรณะ วัดที่สวยงามและก็มีชื่อเสียงมากที่สุด ไม่แพ้กับวัดอื่น ๆ ในอยุธยา และไม่ได้แค่นี้นะ ข้างหลังเรานี่ ร้านหอมกลิ่น เราจะพาไปรู้จักกับขนมไทยที่มีชื่อว่า ขนมหินฝนทอง อ้าวงงแล้วดิ งงดิ งงดิ ไม่รู้จักกันดิ ถ้าอยากรู้ว่าขนมหินฝนทองเป็นยังไง ตามมาสิ ตามมา สำหรับอเจ้าที่เดินผ่านไปผ่านมาอยุธยาแห่งนี้ ขนมหินฝนทองของเรา รับรองจะติดใจ หาทานที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว เป็นขนมที่เก่าแก่ดั้งเดิมของอยุธยาเชียวนะ ปรากฏอยู่ในคำให้การของชาวกรุงเก่า ในเสภาขุนช้างขุนแผนด้วย ต้องลองสักหน่อยละ อร่อย ทานสิ ถ้ามาอยุธยาแล้วไม่ได้มาทานขนมหินฝนทอง ขนมดีขนมดังเก่าแก่แห่งอยุธยา และไม่ได้มาชมวัดราชบูรณะอันสวยงามแห่งนี้ ถือว่าผิด นี่แหละครับ โบราณสถานของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่เลื่องชื่อลือชามากกว่าที่คุณคิด